สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ นี่แหละครับ ที่เก่าละพี่น้องครับนะครับมื้อนี้ มาส่วนแต่เช้าในจังน้อยเพราะว่าช่วงบ่ายๆช่วงร้อนๆมันก็เออช่วงสายๆมันก็แดดร้อน นะครับแดดร้อนแล้วก็โอ้ บ่ไหวนะครับอากาศมาช่วงบ่ายก็สิฝนตก ฟ้ามาปั่นน้ำปั่นทาอยู่ ให้อยู่ส่วนนะครับพอดีบ่ได้ไปใส่นะครับ อ่าก็มีอยู่ดอกครับภารกิจแต่ว่าก็ นี่แหละ กิจวัตรก็ต้องมา อยู่ให้อยู่ส่วนแล้วก็เบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เบิ่งกบซะก่อนมา มื้อนี้นะครับ สิมารีวิว การเลี้ยงกบในกระชังบกให้พี่น้องเบิ่งแล้วกันเนาะครับว่า มันยากง่ายส่ำใดหาผู้บางคนอยาก เอาไปเลี้ยง หรือว่าเอาไปศึกษาเบิ่งการเลี้ยงกบว่ามัน นั่นครับเลี้ยงไว้อยู่ไว้กินนะครับ เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับบ่ต้องมีสระน้ำก็ได้นะครับบ่ต้องอหย่างมากมายนะพี่น้องเนาะนะครับเอามาเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง นี่ นะครับ พี่น้องเบิ่ง นี่นะครับเนี่ย เอ่ออันนี้ข้างๆ ข้างๆเอ่อ เรากบก็มี อ่า ปูเอ่อเลี้ยงเปิดมา อนุบาลมาเพาะปูนะครับ นี่ครับปูมันเป็นปูข้าวกำปูดำอะครับ พี่น้องเบิ่ง เลี้ยงไว้ในนี่แหละแต่เป็นอนุบาลกำลังบางตัวกำลังตั้งท้องตั้งไข่นะครับนี่ เอาบ้านนี้ ผู้ใดสนใจยัก ก็เอาไปเลี้ยงนะครับแบบง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยครับเฮ็ดบ่มีสระมีหนองหรือว่าบ่มีนั่นก็ได้ในพี่น้องเบิ่ง เป็นกระชังบกนะครับอันนี้เป็นบ่อ บ่อใหญ่พอใหญ่อยู่นะครับพอดีเป็นเอาไปซื้อกระชังมาเป็นกระชังที่เพิ่นเย็บเป็นสำเร็จไว้แล้วครับนี่ นี่เบิ่ง เย็บสำเร็จไปแล้วนะครับเป็น กระชังเห็นบ่พี่น้องนี่เป็นกระชังเป็นผ้าเคียวตะข่ายเคียวอะครับ อ่าแล้วก็ผมเอามาไว้ให้นี่ครับเป็น คอก แล้วก็ใส่น้ำในกระมังนี่นะครับให้มันเล่นเพื่อให้มันกิน อาหารเสร็จก็ ไว้ล้างตนล้างตัวไว้ขี้ไว้เหี่ยวมันเนาะครับแต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้เปลี่ยนน้ำเท่านะครับนะหลังจากที่เกี่ยเป็ดเกี่ยไก่เสร็จก็จะคอยเอ่อที่ เห็นไหมพี่น้องเบิ่ง กบ อ่า ปีกายก็เลี้ยงลายบออยู่นะครับเลี้ยงลายอันนี้อ่าขนาดสามคูณสี่นะครับความกว้างก็ สามเมตรยาวสี่เมตรนะครับเนี่ยเอา เฮ็ดเป็นกระชังบกนะครับโดยบ่ต้อง อ่ามีสระมีหนองหรือว่าบ่ต้องเป็นบ่อปูนนะเป็นทางเลือก ผู้ใดสำหรับที่จะเลี้ยงเลี้ยงกบนะครับ อันนี้ผมใส่น้ำกระชังเออใส่น้ำกระมังไว้นะครับซื้อกระมังมากระมังกระใบละยี่สิบบาทนะครับ ง่ายๆเลยพี่น้องนะครับปีกายนี่ผมเลี้ยง ประมาณสี่สามสี่กระชังนะครับพี่น้องเบิ่งอยู่ทางพูนอีกอันหนึงในกระชังหนึ่ง นะครับใกล้ๆกับต้นเงาะนะ นะครับ ถ้า กระชัง ขนาดสองคูณสามนี่ถ้าอัดคักๆก็ได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย โต นะครับ อันนี้สามคูณสี่นี้ผมเอามาใส่ปีนี้เพิ่งมาลงเป็นบ่อแรกนะครับพี่น้องเนี่ย สองพันก็โต สองพัน โตนะครับซื้อมา กบไปซื้อเพิ่นนะครับเพราะว่าบ่มีน้ำ ห้วยน้ำสาบ่มีน้ำบ่อก็เลยเพาะพันธุ์บ่ได้ ก็เลยซื้อลูกกบเพิ่นมาโตละบาทนะครับประมาณ สองพัน โตครับเนี่ย แต่ว่ามาช่วงใหม่ๆมันปรับตัวบ่ทันก็ <coughs> อ่ามันก็อาจจะธรรมชาติของกบนี่มันจะกินกันนะครับตัวน้อยกินตัวใหญ่พี่น้อง อ่าตัวน้อยกินตัวใหญ่ สอง เราต้องเปลี่ยนน้ำให้มันดูอาหารบ่เพียงพออาหารบ่ได้สูตรมันหรือว่าบ่ตามระบบมันนะครับพี่น้อง นี่กำลังกินอาหารอยู่เลย เอ่อแล้วก็ต้องเปลี่ยนน้ำให้มันดูโดยเฉพาะน้ำที่บ่เป็นน้ำสะอาดนะครับน้ำที่อยู่กระมังนี่มันเริ่มนั่นนะผมเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อวานแล้วมื้อนี้ก็ต้องเปลี่ยนให้น้ำเริ่มเหลืองแล้วนะพี่น้องเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆก็ต้องเปลี่ยนน้ำให้มันบ่อยๆ นะครับพี่น้องเบิ่ง กบ เอ่อตอนนี้ก็เพิ่งเอามาอย่างบ่ได้ทันถึงเดือนนะครับเอ่อเอามา ได้ประมาณ สองอาทิตย์นี่แหละครับสองอาทิตย์เป็นตัวน้อยๆเป็น ขนาดขนาด ขนาดประมาณซ้ำนิ้วมือเดี๋ยวละพี่น้องซ้ำนิ้วมือซ้ำโป้มือบางโตนะครับบางฮะตัวมือซ้ำโป้มือก็ บางโตมันก็ กิน ตัวน้อยนะครับเนี่ยมื้อนี้ก็ทีแรกก็ได้มาสองพันโต ก็ให้อาหารสูตรแรกไปก็สูตรให้อาหารเบอร์หนึ่งไปแล้วนี่ครับเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนอาหารได้มาซองมือเป็นเบอร์ซองนะครับเนี่ย เนี่ยครับกบกำลังกินอาหารแต่ว่ามันก็ หลบอยู่ในนี้แหละก็ พอลังเกียร์เป็ดเกียร์ไก่เสร็จก็ อ่าสิได้มาให้อ่ะ เปลี่ยนน้ำนี่ครับพี่น้องเบิ่งนี่เห็ดแบบมันง่ายเลยครับพี่น้องว่า นะครับเอ่อเอากระเบื้องที่เหลือเศษเหลือหักเหลือแตกเรามา มองให้มาเออมาหองให้มันลบมันส้นไว้นะครับพี่น้อง นี่เพิ่งให้อาหารกำลังกินอาหารนะครับปกติมันก็ เออตอนเย็นมันก็จะออกอีกครั้งหนึ่งนะครับให้อาหารกองไว้นี่เลยถ้า กองอาหารไว้นะครับเนี่ยผมก็กองไว้ให้กินนี่ซิบะฮันโดนก็มดนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนฝนตกชุกๆนี่ต้องมีสังกะสีมุงให้มันพร้อมมาเพื่อจะได้ ลักษณะห้าหรือว่าห้าที่มุงที่บังให้มันนะครับเพื่อจะได้อาหารจะไม่ได้เน่าเสียนะครับพี่น้อง ถ้าอาหารอะไรเสียนะกินเสียดายของพี่น้องมือ อุ้ยอุ้ย นะครับมันก็จะอยู่ หลบอยู่ตามนี้แต่ถ้าอากาศได้ดันฮ้อน นะครับที่สำคัญก็คือข้างบนเราก็ต้องนี่พี่น้องเบิ่ง ต้องมุงสแลนให้มันพร้อมถ้าบ่มุงสแลนถ้าผู้ใดบ่มีสแลนที่ บ่มีทุนก็ใช้ การมะพร้าวก็ได้การปาล์มการมะพร้าวเฮ็ดเป็นหลังคามุงให้มันล่มๆอะครับแต่ว่านี่ยัก แซงมันยักนั่นในจังน้อยอยู่ห่างเหนือแดดจะจามกับฮ้อนนะพี่น้องเบิ่ง นี่วางอาหารก็วางให้มันนี่แหละครับ ก็อยู่นี่นะพี่น้องเบิ่งก็อยู่อยู่ไหนนี่เดี๋ยวกบ เลี้ยงแบบง่ายๆนะครับบ่ต้องเอียงมากมาย นะครับปีกายผมเลี้ยงไป ห้าพัน หกพัน ตัว นะครับก็บ่ได้ค่าหัวอาหารคืนอยู่ ก็ไปส่งให้แม่ค้าเพิ่นอยู่ในตลาดล่ะครับ ก็ซื้อขายกันกันเป็นประจำ ก็ราคาบ่แพงก็ตามสภาวะตลาดขึ้นลงตาม ท้องตลาดล่ะครับเป็นการขายส่ง นะครับปีกายก็ได้ หลายร้อยกิโลนะครับปีนี้คิดว่าสิ เอ่อ อีเลี้ยงไว้จากประมาณจาก หกพัน เจ็ดพัน โตอยู่นะครับเพราะว่าไปซื้อ ลูกออดเพิ่นเออลูกกบเพิ่นนะครับ นี่พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนี่ เนี่ยก็ เริ่มใหญ่อะครับพาจะเลี้ยงไว้กินนี่น้องเบิ่ง เนี่ย แค่อาทิตย์เออแค่เดือนหนึ่งเดือนที่สองเดือนสองเดือนครึ่งก็ พอกินพอยากแล้วถ้าถ้าหากจะขายตัวน้อยๆก็ถ้าบ่ต้องการได้น้ำหนักก็ขายได้แล้วนะครับพี่น้อง อ่าสองสองเดือนครึ่งนี่ อายุการ นั้นบ่นานนะครับพี่น้อง กบอ่ะ ง่ายๆเลยนะครับเลี้ยงง่ายๆนะครับเอา ผู้ใดเขา อยากสนใจอยากเอาไป เลี้ยงไว้กินไว้ อีกทางเลือกหนึ่งกันแบบง่ายๆเลยพี่น้องนะครับ ซื้อกระชัง ซื้อกระชังมาแล้วก็ พื้นมันต้องน้ำชีดอย่าให้ ถ้าเป็นกระชังบกวันนี้ต้องชีดน้ำให้มันประจำต้องให้ ถ้าน้ำดีต้องชีดน้ำให้มันนะครับ ศัตรูมันก็คือมดพวกมดงามพวกมดพวกแมงพวกมดงามนี่แหละครับ ข้างบนก็มุงสแลนมุงผ้าให้มันดีๆนะครับเพราะว่ากลางคืนก็อาจจะถ้าเป็นกลางวันก็จะมีเยี่ยวหรือว่าอีแล้วล่ะครับ ถ้าเป็นกลางคืนก็จะ มีนกเข้าแมวแล้วก็มากินช่วงที่มันยังน้อยๆอยู่นะครับ ที่สำคัญต้องพื้นนี้ให้เปียกชุ่มเป็นประจำนะครับเพราะว่ากบมันจะโตแห้งบ่ได้แล้วก็อีกอย่าง เวลาเราวางอาหารบนพื้นนี้ มดงามมันที่เข้ามากินมาตอมมากัดกบนะครับแล้วก็ แต่ว่าดีของมันก็พอมันกัดมันก็รู้ธรรมชาติของมันมันจะโดดเข้า โดดเข้าในกระมังคือเก่านะครับพี่น้องแต่ว่าที่สำคัญคือความสะอาดล่ะครับ น้ำต้องเปลี่ยนประจำพี่น้อง น้ำน้ำนี่ต้องเปลี่ยนประจำเพราะว่ามันเป็นกระมังเนาะมันบ่แม่นแบบสระ นะครับ เนี่ยเลี้ยงแบบง่ายๆแล้วกันนะครับเนี่ยเลี้ยงแบบง่ายๆนะครับ อ่าซ้ำนี้ก็ เอ่อถ้าจะเลี้ยงไว้สำหรับไว้กินบริโภคในครัวเรือนนี้โอ้ย แค่สองสามร้อยตัวก็กินบ่หมดนะครับ สามร้อยตัวนี่กุ้มปีเลยพี่น้อง กินบ่หมดหรอกนะครับมีตัวตัวบัก เอ่อถ้าเลี้ยงรุ่นแรกๆถ้าเป็นตั้งแต่เดือน ห้าเดือนหกจังซี่โอ้ นี่ครับเท่าฝ่ามือเลยพี่น้องเลยนะครับ อ่า ถ้าผู้ใด สนใจก็เอา ไปเบิ่งแล้วกันนะครับเนาะนะครับเลี้ยงกบแบบง่ายๆบ่ต้อง อย่างวุ่นวายมากมายนะครับบ่ต้องพิธีพิถันมากนะครับนะไปซื้อกระชังที่เขาเป็นกระชังสำเร็จนี่ครับพี่น้องเบิ่งกระชังที่เขาเย็บไปแล้วนี่ นี่เย็บแบบนี้เป็นกระชังที่เขาเย็บสำเร็จไปแล้ว เอ่อ เดี๋ยวตลาดท้องตลาดนะครับราคากระบอเท่าไหร่นะครับหลักร้อยนะครับอ่าถ้าสามคูณสี่ก็ประมาณ สามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยประมาณนี้แหละครับแล้วแต่ร้านนะครับแล้วแต่บางร้านที่เขานั้น เอ่อถ้าเป็น เอ่อสองคูณสามเมตรก็สามสองร้อยกว่าบาทสามร้อยนะครับประมาณนี้แหละพี่น้องแล้วก็เอากระมังมาใส่ นะครับถ้าเอาไว้สำหรับกินในครัวเรือนเล็กๆน้อยๆนี่โอ้ย เอากระชังขนาดสองคูณสามก็พอแห้งแล้วนะครับพี่น้อง เลี้ยงสามร้อยตัวก็กินบ่หมดนะครับพี่น้องเหลือแบ่งพี่แบ่งน้องพุ่นละนะครับ นี่พี่น้องเบิ่งนี่พี่น้องเบิ่ง นี่ นะครับอีกบ่โดนก็ ได้พอปนพอปิ้งแล้วล่ะครับเนี่ยพอปนแล้วนะพี่น้องอ่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับนะมาเบิ่งเอ่อให้พี่น้องเบิ่ง แล้วกันนะก็กระชังบกนะครับเป็นแบบง่ายๆเลยพี่น้อง นะครับ อย่าลืมแล้วกันนะครับแฟนเพจ Facebook มิตรชัยโสภลักษณ์นะครับกด แชร์กดไลค์กด Subscribe ให้แน่กดแล้วก็ติดตามนะครับเดี๋ยวช่อง YouTube กับช่องผู้ใหญ่มิตรนะครับฝากติดตามด้วยครับเด้อนะครับกดกระดิ่งให้นำแน่แล้วก็กด Subscribe ให้นำนะครับพอเป็นกำลังแรงใจพอได้เฮ็ดคลิปอ่า อ่า ในเบิ่งก็บ่ได้หวังว่าสิยอดวิวยอดหยังหลายๆหรอกครับแต่ว่าก็ อ่าพอได้ แบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆ แล้วกันเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับอย่าลืมแล้วกันนะครับ ถ้ามีอันใดที่ชมแล้วก็คอมเมนต์มาเข้าถามมาก็ ติดต่อสอบถามหรือว่าคอมเมนต์มาถ้าบ่ได้มีประสบการณ์หลายก็นี่ก็ เพื่อเป็นการแบ่งปันนะครับเนาะฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แหละครับ นะครับ สวัสดีครับ